สวัสดีครับ ว้าว <laughs> ดูสิ
ยินดีกับเฮียด้วยนะครับวันนี้นะครับ
อ๋อ โอ้ วันนี้ยิ้ม หุบไม่ได้เลย วันนี้ถุงใต้ตาอาจจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
โอ้โหโห
เพราะว่าเฮียคลายอ่ะ คือ จริงๆก็ คือดีใจนะครับจนมันแบบ มันมีความ <sighs> นั่นแหละ <laughs> น้ำตาไหลเบาๆอาจจะ บวมนิดหน่อย <laughs> ไม่หน่อย วันนี้นี่มันคือเป็นเรื่องของ อะไรที่มัน มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ
รออะไร
ทุกคนคิดไหมว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ หรือว่ามันเป็น คือ เคยอย่างที่บอกนะก็ ไปร้องเพลงมีคนดู5 คนบ้าง
โอ้
10 คนบ้าง ขนาดเรียกเขาว่าพี่มาฟังผมหน่อยครับ เฮ้ยน้อง เขาก็แบบหนีอะไรเงี้ย
แต่วันนี้ฟินมาก
แต่ว่าวันนี้ฟินมาก
ฟินมาก
คือจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ทุกคนเนี่ยถามว่าเราจะ
ฟินขนาดนี้ฮะ
มาถึงจุดนี้ไหม ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ PFC ว้าว วันนี้ถือว่าเรามาฉลองกันแล้วกันนะ
ใช่ เปิดไวน์เปิดแชมเปญเลยนะฮะ แล้วผมจะลงไปกินด้วย
อ่ะ เปิดแชมเปญ วันนี้นะครับก็รางวัลที่ได้มานะครับก็ ไม่ใช่ของผลิต แต่ว่าเป็นของทุกคนนะครับ Yeah.
เป็นวันของคุณแล้วครับ
เดี๋ยว แล้วมีแชมเปญจริงมาด้วยไหม
นี่ดูหน้าก่อน
ให้สักวันหนึ่งได้ไหมเนี่ย
อ๋อย
ได้ป่ะครับ มันคือไม่ใช่เรื่องของความเมา มันคือการ celebration <laughs> มันคือเรื่องของการ celebrate นะครับกับความ
นะครับเฉลิมฉลองกันบ้างอะไรบ้างนะ
เฉลิมฉลองเลย
น้ำเปล่าครับเฮียน้ำเปล่า น้ำแร่จากเยอรมัน ไปสืบมาแล้ว
กินบ่อยละ
โอ้โห
ระหว่างอ๋อนี่คือ ว้าว โอเคถ้างั้นเดี๋ยว งั้นเอาอะไรขึ้นมากินก่อนได้ไหม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราร้องเพลงกันก่อนเลยนะ มา Oh, yeah, oh, ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้คนที่ฉันได้กอดฉันไม่รู้ฉันไม่รู้แค่พอไหม แค่ว่าไม่ได้ดีแค่ที่ไม่ได้ดีเคยเอาใจให้ใคร ให้เธอคนเดียวให้ฝันคนเดียวก็พอแล้ว ได้ไหมฉันไม่ได้มาพูดโกหกจะจริงไม่จริงก็ไม่ต้องสาบานหรอกเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองทำให้เธอดูแต่อย่าเบรกกันเลย อยากให้พอ ให้เธอได้ถูกใจ บอกว่ารักบอกแค่รักบอกฉันเกิดมาในใจ ฉันรู้ตัวเองไม่ได้ละเมอแน่นอน ขวัญใจมาหาเมีย ต่อไปนี้ห้ามเรียกว่าอ่อย เป็นแค่การ บอกต่อความอร่อยให้รู้กัน สบตายืนอยู่ไกลๆแต่ถ้าอยากซบไหล่ต้องทำไงบอกนุชที ขับรถต้องเติมน้ำมันแต่ถ้าอยากให้เรารักกันต้องเติมหัวใจ ไอ้ยา ไม่สวยแต่รู้ว่าอร่อย ที่มาอ่อยเพราะอยากให้กินของดี โอ้โห ถ้านุชเจอ พี่เฟอร์ขนาดนี้นะครับ วอนบอกเจ้าของร้านช่วยเพิ่มแอร์
ร้อนใช่ไหมครับ
ไม่รู้เป็นไรทำไมเดี๋ยวนี้เรา เดี๋ยวว่ามันร้อนๆนะวันนี้
หนาวมากเลย
มีเมียนะฮะถ้ามีเมียแล้วหนาว
หนาวใจมากเลยตอนนี้
หนาวใจมาก
ใจหายครับ
หนาวใจมากเลย
ตอนนี้ ในหัวใจมีแต่เมีย
เก็บแล้วพอแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อน
ไม่ค่อยๆปลดทีละเม็ดเพราะว่าตรงนี้มีข้อความอีกหนึ่งข้อความ เดี๋ยวเรามาคุยกับคอรัสเราสักนิดนึงนะครับ ไปไหน
ไปเอาน้ำ
เอาใหม่ ที่
ไปเอาน้ำมา
คาฝืดคาฟี วันนี้เนี่ย
ครับผม
happy ไหม
happy มาก ฟินมากวันนี้ฟินมาก
ฟินนะครับวันนี้ดูจาก
ขอเสียงลั่นๆให้ขวัญใจมหาชนหน่อยได้ไหม
Baby, I love you, baby. You know I love you, love you. I love you, baby.
โอ้ย ครั้งนี้ที่ผม คงไม่มีอะไรไปกว่านี้นะครับ อย่าร้องไห้สิ โห นี่คือ เป็นคนที่โชคดีขนาดไหนเนี่ย ถึงมีคน รักเยอะขนาดนี้เลย อย่าทำให้ต้องขายหน้าได้ไหมอย่าให้ต้อง ทุกคนก็ต้องอย่าลืมว่าวันนี้ ไม่มีใคร วันนี้รักเธอ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ ว่าใจ อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป TDFC ครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับสิ่งที่ ทุกคนได้ทำให้ผมนะครับ วันนี้ หัวใจ พองโตมากๆเลย ขอบคุณที่รักกันนะครับ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมว่า ยังมีนักร้องอีกคนหนึ่งที่อยากจะร้องเพลงนะครับที่ชื่อผลิตโชคครับ ต่อจากวันนี้เนี่ยเราก็ คงต้องรักกัน จะรักเธอ ตลอด ไป
กลับบ้านดีๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะครับ Take care นะครับ บ๊ายบาย